พ่อใหญ่ไปหาปลาได้สามตัว บอกว่าให้ต้มแซ่บๆให้กินแหน่ว่าซั้นพี่น้อง ยายรักก็จัดการเลย ต้มปลาแบบบ้านบ้านต้มใส่มดแดง คือเก่าใส่ข่าใส่ตะไคร้คือเก่าต้มคือเก่าจ้ะ ก็มีบางคนมาคอมเมนต์ว่า ไปหมดตับไตไส้พุงใส่น้ำปลาแดกหลายปานนี้ ใส่ผงนัวหลายปานนี้ค่ะ ก็ยายรักเฮ็ดเอาใจผัวเนาะ ผัวข้อยหาเงินให้ใช้พี่น้อง ข้อยก็เลยเฮ็ดให้เอาใจผัวเลากินเค็มนิดนึงเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้แซ่บแซ่บนัวนัวไปเลยจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ใส่คือเก่าล่ะ น้ำปลาร้าสามช้อนคือเก่า ปลาร้านัวที่เขาปรุงมาแล้วเนาะ ใส่ลงไปสามช้อน ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็ผงนัวใส่ลงไปเลยค่ะ อาหารอีสานบ้านเราเน้นแซ่บจ้ะพี่น้อง ใส่ผงนัวหลายหลาย เน้น เน้นรส รสจัด แล้วยายรักก็ใส่รังมดแดง <laughs> ใส่มดแดงทั้งรังเลย ใส่ทั้งใบไม้นี่ล่ะ ใส่ลงไป กินได้ทุกอย่าง คนบ้านเรากินง่ายอยู่ง่ายค่ะพี่น้อง ใส่มดแดงทั้งรัง เพราะว่ารังมดแดงอยู่กับใบชมพู่อ่อนเนาะ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง ปิดฝาไว้แล้วก็มาเปิดเบิ่งจ้าพี่น้อง ใกล้สุกแล้วก็ใส่หอม ใส่ผักอีตู่ลงไปค่ะ ปิดฝาสักแป๊บหนึ่งก็สุกแล้วค่ะ สุกแล้วสุกแล้ว เป็นจั่งใดบัดนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ปรุงเที่ยเดียวแล้วเลยจ้าพี่น้อง แบบแซ่บ จั่งซี้ล่ะ อาหารบ้านข้อย ต้องรสจัด เวลาเรากินกับข้าวก็จะพอดีค่ะ จะบ่จัดปานใด มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ พ่อใหญ่บอกว่าแซ่บสุดยอด จั่งซี้ล่ะ ก็ต้องอยู่นำกันก็ต้องเอาใจกันแบบนี้ล่ะ ทำให้ถูกใจคนที่อยู่ด้วย ผิดใจผู้อื่นแหน่ก็บ่เป็นหยังจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ